ผมต้องบอกไปก่อนแล้วครับ
น้าปุ๋ย
ผมต้องบอกไปก่อนแล้วครับ
บ่
ครับ
น้าปุ๋ยเพิ่นจะพาไปเที่ยว คือเอาเช้าแท้ มาคำกะเมื่อก้อนน่ะ
ครับ
กะยากกะ อันนั้น ยากกะลงวัด
ครับ
คำ
ตอนนี้
ไปทางบ้านศรีนินทาไปหาพี่น้องเขา
ตอนนี้ 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ59 นาทีนะครับ
ไปหาของน้าตุ้ย
ว่าน้องตุ้ยดูไกล
อันนี้ค่ะ
คือกำลังแล้วกำลังตอนนี้เหลือ 1 นาทีนะเหลือ 1 นาที เอ้ย ใกล้ถึงเที่ยงคืนแล้ว
เตรียม ตีฆ้องตีกลอง ตีระฆัง
ตอนนี้เหลือหนึ่ง
มาโจบาตรน้ำมนต์ผู้นี้
เหลือ1 นาที
มาเลย
โจบ้านน้ำมนต์
ครู มาโจบาตรน้ำมนต์ มีคนดวงคนน้ำมนต์
เที่ยงคืนตรงแล้วครับ
สัจยันโต
นี่คือ
โพ
2563
ธิยามูเล
2563
ตะวังวิชโย หิชยาสุตยมังคะเลอปารา ตปาลังเก ติเสปทวิโปคะเล อภิเส เก ตาพระพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ต สุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง โน สุโมโห ต ทะมุเย ทาพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมัง วาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินังมโน กรรมังปะนิ เต ปะทาขินาปะทาขินานิปัตตวานาลาภา ทันเต ปา ทาทิ สวัสดีปีใหม่ให้อยู่ดีมีแห้งให้คำให้คูณให้ร่ำให้รวยเจ็บจะได้ไข้ยามีให้มั่นให้ยืนทุกผู้ทุกคนโรคภัยไข้เจ็บให้ดีไปนับปีเก่าปีใหม่นี้ให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนจะเจ็บจะไข้เด้อ มาผูกแขน
เที่ยงคืนครับโอ้โหปีใหม่นะครับ